อาหารเพื่อสุขภาพคืออะไร อาหารเพื่อสุขภาพหมายถึงอาหารที่รับประทานเข้าไปแล้วสามารถสร้างประโยชน์แก่ร่างกาย และส่งผลไปถึงจิตใจได้ จึงควรมีลักษณะเป็นอาหารที่มีไขมันต่ำ ขณะเดียวกันต้องมีคอเลสเตอรอลต่ำ และมีเส้นใยอาหาร ประเภทของอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารประเภทแรก คืออาหารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอล เช่น แอปเปิล กล้วย อะโวคาโด มีไฟเบอร์ที่ย่อยง่าย และยังมีโบรอนที่ช่วยเสริมกระดูกให้แข็งแรง นอกจากนี้ยังมีปลาและสัตว์น้ำที่มีเปลือก เช่น ปู กุ้ง หอย เพราะว่าปลามีโอเมก้า 3 เป็นไขมันที่ร่างกายต้องการ เพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีให้กับร่างกาย อาหารประเภทที่ 2 คืออาหารชะลอวัย เช่น กะหล่ำปลี ช่วยสร้างและทำให้คอลลาเจนอยู่ใต้ผิวหนังได้นานยิ่งขึ้น และผลไม้เปรี้ยวที่มีวิตามินซีเยอะ ป้องกันผิวหนังที่แห้งกร้าน และริ้วรอยต่างๆ แถมยังช่วยป้องกันการติดเชื้อด้วย อาหารประเภทที่ 3 คืออาหารต้านมะเร็ง เช่น ผลไม้วงแตง ฟักทอง ซึ่งมีเบต้าแคโรทีน ไฟเบอร์ โพแทสเซียม ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมาก และพวกเต้าหู้ถั่วเหลือง เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญ จากการวิจัยพบว่าเต้าหู้และถั่วเหลืองช่วยลดการเกิดมะเร็งได้ อาหารประเภทที่ 4 คืออาหารออร์แกนิก คือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากพื้นฐานที่แท้จริงของธรรมชาติ ผลิตจากวัสดุธรรมชาติไม่น้อยกว่า 95% และไม่มีการปนเปื้อนของสารสังเคราะห์ใด ๆ ที่เกิดจากเทคโนโลยี หรือสารเคมีที่เป็นอันตราย อาหารประเภทที่ 5 คืออาหารเสริม เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทานโดยตรงนอกเหนือจากการทานอาหารหลัก จะอยู่ในรูปเม็ด ผง เกล็ด ของเหลว หรือแคปซูลเป็นต้น ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเอง
ทุกวันนี้เรากินอาหารครบทั้ง 5 หมู่แล้ว จริงหรือ ตามวิถีตามยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การสั่งอาหารตามร้านอาหารทั่วไปที่มีให้เลือกมากมาย เป็นที่นิยมอย่างมากในการเลือกใช้บริการ เราอาจคิดว่าตัวเองกินอาหารที่มีสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่แล้ว อาทิเช่น ข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาว ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวต่างๆ ที่มีทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน และไขมันครบทุกประการ แต่ถ้าลองมาวิเคราะห์กันดูดีๆแล้ว ถึงแม้จะมีสารอาหารหลักครบทั้ง 5 หมู่ แต่สำหรับอัตราส่วนนั้น มันยังไม่ถูกตามหลักโภชนาการเอาซะเลย ในแต่ละวันที่เรากินข้าวหรืออาหารจานเดียวที่มีเพียงผักโรย หรือแตงกวาวางข้างจาน ก็อาจจะบอกได้ว่าเรากินครบทั้ง 5 หมู่ แต่ปริมาณสารอาหารจากผักเพียงแค่นั้น ก็ยังคงไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย บางคนยังกินอาหารที่มีแป้ง น้ำตาล และไขมันสูงอยู่เป็นประจำ จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่พบผลการตรวจร่างกายของคนไทยที่มีน้ำตาลเกินจากการกินของหวานมากขึ้น คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์เกินจากการกินอาหารทอดน้ำมัน ค่าตับที่มีปัญหาจากการดื่มเหล้า เบียร์มากเกินไป ถ้าเรารักร่างกายของเราและต้องการดูแลสุขภาพแล้วจริงๆแล้วก็ ตามหลักโภชนาการในแต่ละวัน คนเราจะต้องการพลังงานวันละ 2,000 กิโลแคลอรี่ และสารอาหารที่เราต้องการในแต่ละมื้อนั้น เราต้องการคาร์โบไฮเดรตและโปรตีน 1 ส่วน ผักผลไม้ 2 ส่วน และไขมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากข้อมูลจะเห็นว่าทุกๆวันนี้เราทานอาหารวันหนึ่งบางอย่างก็เกินกว่าปริมาณที่ร่างกายต้องการอย่างมาก ตัวอย่างง่ายๆ ข้าว1จานที่เราทานนั้นมีปริมาณมากถึง 2 ส่วนเลยทีเดียว ส่วนผักและผลไม้บางครั้งแทบจะไม่มี2สิ่งนี้รวมอยู่ในมื้ออาหารของเรา บางคนอาจสงสัยว่าข้อมูลที่กล่าวมาเป็นจริง ทำไมเราไม่เห็นเป็นอะไรเลยล่ะ ทั้งๆที่กินเกินที่ร่างกายต้องการอยู่ทุกวัน ที่เราไม่เป็นอะไรนั้น เนื่องจากระบบเผาผลาญและระบบเก็บสะสมพลังงานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เช่น บางคนออกกำลังกายเป็นประจำ หรือบางคนแทบจะไม่เดินไปไหนเลยทั้งวัน ยิ่งเวลาเราอายุมากขึ้น ในตอนที่เราไม่สบาย ระบบดังกล่าวก็จะทำงานได้แย่ลง ผลเสียที่สะสมไว้จะปรากฏออกมาในรูปแบบไหนก็ไม่มีใครทราบได้ เราจึงควรทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ในปริมาณที่ถูกต้องเพื่อร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพที่สมบูรณ์กันนะคะ
หลักในการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ 1. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลาย และมันดูแลน้ำหนักตัวให้เป็นปกติ 2. รับประทานข้าวให้เป็นอาหารหลัก ข้าวควรรับประทานเป็นข้าวกล้องหรือข้าวซอมือ 3. รับประทานพืชผักผลไม้เป็นประจำ ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ 4. รับประทานปลาและเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน ไข่และถั่วเป็นประจำ ดื่มนมให้พอเหมาะตามวัย 5. รับประทานอาหารที่มีแต่ไขมันพอควร 6. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารรสจัด 7. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารถนอม เช่น อาหารหมักดอง อาหารกระป๋อง 8. งดหรือลดเครื่องดื่มที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ตัวอย่างเมนูอาหารเพื่อสุขภาพ เมนูแรกคือเมนูเต้าหู้ทอดราดถั่วลันเตาผัดกุ้ง ซึ่งเมนูนี้มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายได้แก่ แคลเซียม วิตามิน B กรดอะมิโน และยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆค่ะ เมนูที่ 2 คือถ้วยฟักทองไก่นึ่ง ซึ่งเมนูนี้มีวิตามิน A สูง ช่วยบำรุงสายตา นอกจากนี้ยังมีฟอสฟอรัส แคลเซียม วิตามินซี และเบต้าแคโรทีนในปริมาณสูง ที่ช่วยต่อการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุโรคมะเร็ง เมนูสุดท้ายคือแกงเลียง จะมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์แก่ร่างกาย โดยมีส่วนผสมจากสมุนไพรหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้า ผักหวาน ฟักทอง ตำลึง บวบ พริกขี้หนู พริกไทย ใบแมงลัก และหัวหอมเป็นต้น ซึ่งแต่ละชนิดก็จะถือเป็นยารักษาอาการหวัดได้อย่างดี ประโยชน์ของการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารเพื่อสุขภาพช่วยดำรงส่งเสริมสุขภาพและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคได้ มีงานวิจัยถึงคุณประโยชน์อย่างชัดเจนและสามารถแนะนำได้ในหลายโรคด้วยกัน เช่น 1. ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันโรค 2. เพิ่มศักยภาพให้ระบบต่อต้านอนุมูลอิสระ 3. ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด 4. ลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง 5. ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคข้อต่ออักเสบ ความเสื่อมเฉพาะจุด และโรคต้อกระจก 6. ลดความเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์ โรคหอบหืด โรคปอด โรคที่เกิดจากความเสื่อมชนิดเรื้อรังอื่นๆ สุดท้ายนี้อยากจะฝากทุกคนไว้ว่าจงดูแลร่างกายของคุณให้ดี เพราะมันคือที่แห่งเดียวที่ต้องอาศัยอยู่ไปจนวันตาย